ก็คือน้ำเนี่ยน้ำมันน้อยมากจนจะแห้งวันสองวันนี้ยุบลงมาเยอะคือจากน้ำที่มาจากทางระพีพัฒน์เนี่ยน้ำทางระพีพัฒน์เนี่ยเขาเปิดเข้ามาน้อยแล้วจากระพีพัฒน์ที่มาจากทางเขื่อนป่าสักเนี่ย น้ำเขาแทบจะไม่มีมาเลยเขาไม่ส่งเข้ามา
อืมครับ
ก็คือเนี่ยทำให้แต่ละคลองไม่ว่าคลองเก้าคลองสิบสิบเอ็ดสิบสองอะไรคลองแปดทุกคลองน้ำจะเป็นอย่างนี้หมดแทบจะแห้งเลย บางคลองก็แห้งแล้วแห้งแล้วก็ นานๆจะหลายๆวันจะมีซึมเข้ามานิดหนึ่งเงี้ยก็ดูดทิ้งน้อยมาก
เหมือนจะสสูบไม่ขึ้นเลยมั้งเนี่ย
อ่ะฮะตอนนี้ตอนนี้น้ำในส่วนของผมไม่ยังมีอยู่เพราะว่าผมกักตุนมาสองเดือนแล้วอ่ะฮะหลังจากนี้น้ำในคลองไม่มีน้ำที่ผมกักตุนเนี่ยมันจะไม่พอใช้ภายในเดือนเดียวเนี่ย พอน้ำไม่มีไม่พอใช้ปุ๊บทุเรียนก็จะเกิดปัญหาการตายคราวนี้ตายไปตายมาก็จะหมดสวนเลยเพราะน้ำในคลองไม่มี
น้ำในสวนนี่ถือว่าน้อยมากใช่ไหมฮะ
ยังถือว่าน้อยมากแค่นี้ฮะไม่พอใช้แล้วครับแค่ไม่เกินเดือนเดียวก็หมดแล้วฮะเพราะทุเรียนเราใช้น้ำเปลือง นี่ครับเนี่ยตอนทุเรียนในตายเพียบเลยครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดทั้งสวนเลยครับผมพูดถึงตายระดับครึ่งสวนฝ่าๆเลยเจอจากภัยแล้งมาปีที่แล้วถ้าปีนี้เจอภัยแล้งอีกรอบหนึ่งคิดว่าหมดสวนแน่นอนเลยไม่มี
พวกนี้ที่ยืนต้นตายเหรอพี่
เอ่อยืนต้นตายเกิดจากเมื่อปีที่แล้วเราเจอภัยแล้ง ภัยแล้งก็คือว่าน้ำไม่มีน้ำในคลอง ตามคลองอ่ะ ไม่มีมาให้เรารดต้นไม้เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็เจอน้ำเค็มที่เขาส่งมาคือว่าน้ำเค็มด้วย ก็เลยทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยประสบปัญหาการตายทยอยตายเรื่อยๆเรื่อยๆ นะฮะ
ยืนต้นตาย
ตอนนี้ของผมเนี่ยประสบปัญหาเนี่ยภัยแล้งนะฮะถ้าหน่วยงานรัฐเนี่ยมันไม่มาช่วยเรื่องน้ำเนี่ย มัวแต่เรียกว่า เอาน้ำที่ว่าจะไปดันน้ำเค็มหรือไปผลิตน้ำประปาแต่ไม่มาช่วยชาวสวนเลยสวนทุเรียนของผมเนี่ยคิดว่าน่าของรังสิตเนี่ยปทุมธานีก็คิดว่าน่าจะตายหมดผลผลิตในเดือนพฤษภามิถุนาก็จะไม่มีจำหน่าย เพราะเกิดปัญหาเรียกว่าทางหน่วยงานรัฐนี่ไม่ช่วยการปล่อยน้ำมาให้ชาวสวนเลยไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนหรือสวนผลไม้อย่างอื่นทุกประเภทก็ประสบปัญหาเหมือนกันหมดเลยครับผม